ก็คือวันนี้ก็จะมา เปิดให้ดูว่า เฮ้ย ไปฝึกงานเอาอะไรไปบ้าง คลิปนี้นะก็จะมาทำคลิป What's in my bag อ่าฝึกงานที่สำนักหอสมุดเอาอะไรไปบ้าง ก็เริ่มจากกระเป๋า กระเป๋าใหญ่มาก แล้วก็สิ่งที่เอาไปเหรอ ก่อนแรกเลยอ่ะใหญ่สุดอ่ะ นี่เลย ขวดขวดน้ำขวดน้ำเป็นขวดน้ำสองสองสองลิตรนะ แต่ว่า เรากินประมาณ ลิตรครึ่งหรือประมาณเนี้ย ประมาณลิตรนึงลิตรครึ่งอะ ต่อมาเป็นสิ่งที่ลืมไม่ได้เวลาไปฝึกงานนะคะ ก็คือ นี่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ บัตรผ่าน เป็นของนิสิตฝึกงานนะ ไอ้ trainee ต่อมา แน่นอนช่วงที่เรากำลังฝึกงานอยู่มันเป็นหน้าฝนเนาะก็ต้องมีอะไรล่ะ มีร่มนี่ค่ะร่มค่ะ แกะดูเลยค่ะ แกะดูทำไม มีร่มหนึ่งเออเอาปัวปังดูซิ นี่ค่ะ เป็นไงคะ เลิศ <laughs> เนาะอย่างตอนนี้ก็ยังโควิดอยู่เนาะยังไม่ได้เอ่อถอดหน้ากากก็จะเป็นแมสสำรองที่ใส่ไว้ในกระเป๋า เวลาแบบแมสขาดอะไรอย่างเงี้ย เป็น กระเป๋า เล็ก สำหรับแบบไปกินข้าวอย่างเงี้ยแล้วเราแบบต้องใช้ต้องถือโทรศัพท์ถือกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยหรือว่าทิชชงทิชชู่ก็เลยเอ่อพกกระเป๋าอันเล็กไปด้วย เป็นแบบจะได้ไม่ต้องแบกอันใหญ่ในกระเป๋านะก็ สิ่งที่พกไปก็คือกระดาษทิชชู่ เขาไม่ได้จ่ายสเปรย์แอลกอฮอล์ แล้วก็ตลับยา นี่มินี่หวี หวีผม แล้วก็สิ่งต่อมาก็คือกระเป๋าตังค์ลืมไม่ได้ เพราะว่ามีพวกบัตรอะไรอย่างนี้อยู่ แล้วก็แน่นอนก็คือเงิน มีตังค์หรือเปล่านะ ดูก่อนว้าย โอเค แล้วก็นี่ สายชาร์จ โทรศัพท์ แล้วก็อันนี้เพิ่งได้มา กล้วย กล้วยรสมะขาม โอเค ต่อมาก็จะเป็นแว่น เป็นแว่นกรองแสงนะ ไม่ใช่แว่นสายตา แบบเอาไว้แบบทำงานคอมอะไรเงี้ยใส่แว่น ไม่งั้นมันจะปวดตามากๆ มันจะปวดหัว แล้วก็อะไรอีกเนี่ย สเปรย์แอลกอฮอล์ที่ใกล้จะหมดแล้ว ก็คือทำไมไม่ใช้ให้หมดก่อน ต่อมาคือนี่กระเป๋า ไม่ใช่กระเป๋าดิ กล่องดินสอ เนี่ย ก็จะเป็นแบบ ต่อมาเป็นสมุดโน้ต นี่สมุดโน้ตของเราขนาดเท่าไหร่วะ บี ห้า เอาไว้แบบจดสเพเหระทุกอย่าง สปีหิระทุกอย่างจะถูกจดอยู่ในนี้ แล้วก็ อย่างสุดท้ายไม่ใช่อย่างสุดท้ายหรอกเป็นแฟ้มเอกสาร พวกเก็บพวกแบบเออสมุดพละงานอะไรอย่างนี้แล้วก็พวกพวกแบบกระดาษที่ปริ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้มันยับนะ แล้วก็ กระเป๋าเล็กก็ให้ดูกระเป๋าแบบคลิปกระเป๋าแอบ ว้าย <laughs> แน่นอนก็คือกระจกมีกระจก แล้วก็อันนี้เป็นพวกแบบ มันมันสกปรกจังวะ <laughs> เป็นพวกแบบกระดาษกระดาษโน้ต <laughs> อุ้ยทำไมน้องยับอย่างเงี้ยเป็นแบบกระดาษโน้ตเอาไว้เขียนแบบเขียนโน้ตอะไรอย่างงี้แล้วก็ลิป ลิปของของอะไรคะอาโชค่ะ ก็จะเป็นคลิปหนีบกระดาษแล้วก็คัตเตอร์ แฟลชไดรฟ์นี่ยังใช้แฟลชไดรฟ์อยู่นะ แล้วก็ยาดมแบบเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็แน่นอนลิปบาล์ม ที่ขาดไม่ได้ในชีวิตเลยโอเคก็หมดแล้วนะสำหรับกระเป๋า แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคน <laughs> ดูอะไรแบบนี้ดูดูทำไมวะเอาเป็นว่าอยากอัดแล้วก็แบบเอออยากเก็บแบบเก็บความทรงจำไว้อะไรอย่างเงี้ยแบบเออ โอเคก็ขอขอบคุณมากที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะขอบคุณค่ะ